อ่ะ ไอ้เจ้านี่เขาเรียกว่าปริซึมนะ จริงๆอ่ะสภาพมันต้องสวยกว่านี้ <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยคือมันก็โดน อ่ากระแทกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บการอะไรก็ช่างอะนะ มันก็แตกนะ แต่ไม่ใช่ประเด็นมันยังคงใช้ได้อยู่ คุณเห็นความเงาเงามันไหม อ่า ปริซึมตัวเนี้ยเวลาเขามาใช้ในการถ่ายรูปอะ มันก็เป็นงานกระจกอะครับ เขาเรียกว่าอะไร เป็นอ่าวัตถุใสๆเนาะ วัตถุใสๆ เวลาเขาจะมาทางสร้างเอฟเฟกต์มิติการละลายหลังอย่างเงี้ย มันไม่ได้ช่วยละลายหลังอะไร แต่ว่ามันมาช่วยบังหน้าเลนส์ให้มันมีลูกเล่นกับ อ่าฉากของเราได้นะครับ สมมุติว่าอ่าเราเอามาบังตรงหน้าเลนส์อะไรเงี้ย เห็นไหม อ่า เวลาเราให้แบบโพสท่าอะไรเงี้ย มันก็จะมีเหลี่ยมมีเงาของแท่งปริซึมอยู่นะ เราก็เล็งดีๆ อ่ะ ใครจะแทงข้างล่างอย่างนี้แหละ แทงข้างบนนี้แหละ เนาะ ข้างๆ ข้างๆ ส่วนใหญ่เขาจะไว้ขอบมุม อ่า เห็นไหม มันจะมีแบบเอฟเฟกต์ของมันอยู่นะ อ่า ก็จะได้เปรียบเนาะสำหรับใครที่มีแท่งใหญ่ก็จะได้เปรียบเนาะ เวลา อ่า ยื่นอย่างเงี้ย มันยื่นบังหน้าเลนส์ได้ง่ายเห็นไหม เห็นไหม แต่ว่าบางคนอะหาซื้อได้เป็นอันเล็กๆใช่ไหม อันเท่านี้เนาะ สมมติว่าอันเท่านี้ มันก็จะนิ้วเราจะเข้าไปด้วย มันก็จะยื่นยากกว่าเห็นไหม ถ้ามันเป็นอันเท่านี้นะ เออ บางคนก็จะใช้เป็นอย่างอื่นนะ ก็เป็นอะไรก็ได้ใสๆ บางคนก็ ดี ไอ วาย นะ ถ้าเห็นในโซเชียลต่างๆ ก็บางคนก็เอาแก้วน้ำพลาสติก เอาอะไรก็ได้ที่มันเป็นวัตถุใสๆเรืองแสงสะท้อนแสงให้มันมีเงาเห็นไหม จะมีเงาวิบวับวิบวับอยู่ อะไรก็ได้ที่มันเป็นเงาวิบวับวิบวับ พอมันส่องหน้าเลนไปอะ แล้วเลนเราละลายหลังอะ มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้นะ เอฟเฟกต์แบบ reflect สะท้อนอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ามันมีแสงสะท้อนเข้าใส่ตรงเนี้ย มันก็จะยิ่งสวยนะครับ มันก็จะยิ่งมีเอฟเฟกต์ขึ้นไปอีกนะ ก็จะเอาไว้ใช้แบบตกแต่งหน้าหน้าเฟรมเราให้เขาแบบเออดูมีอะไรมากขึ้นนะ แต่ข้อควรระวังของเจ้าเนี่ยก็คืออ่าเราจะลืมโฟกัสตัวแบบไปเนาะ ก็คือเราจะมาพะวงกับตัวนี้เยอะเกินไป เราก็จะแบบไม่ค่อยโฟกัสอ่าภาพที่เราถ่ายละ เพราะเราจะมานั่งโฟกัสอันนี้ มันจะยุ่งไปหมดเลย จุดโฟกัสเราจะเปลี่ยนนะ ก็ใช้น้อยๆ แต่มีบ้างก็ดีละกันนะครับ บางคนเขาอ่าลืมไง ลืมตัวก็ใช้อันนี้ทุกรูปเลย ก็มันจะดูเลี่ยนเฉยๆ มันจะดูเลี่ยนเนาะ ก็ใช้แบบเล็กๆน้อยๆนะ เออ อัลบั้มนี้สัก สองสามภาพก็โอเคละนะครับ ก็หัดใช้ยากอยู่นะ ไอ้เจ้าเนี่ย เออ ส่วนตัวแล้ว <laughs> พกไปเมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายครับ ก็เอาพกไปเฉยๆนะ เผื่อไว้เผื่อไว้ติดกระเป๋าไว้ก็ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เกะกะหนักด้วยนะครับ ก็อ่าอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เวลาใช้ปริซึมนะครับ